ไม่หลุดดูที่ใส่แว่นดำก็ได้ใส่แว่นดำทำไมครับ
阿爸阿妈，我心中的菩萨，
ฮะ ใช่เหรอปาร์คหลุด
แต่ว่ามันไม่เคยต้องมานั่งเหลืองแบบวงกลางสาธารณะอย่างนี้
月亮一样，一样的爱啊，
โอ้แล้วภาคนี้แม่งลึกหลุดโลกเลย
伴我走天涯。
โอ้ลึกหลุดโลกนะ
ปื้มหายหายเมา
มึงจะตายมึงจะตายตอนนี้จะตายโอ้
我的阿爸，
อะไรวะ
หายใจไม่ออก
我的阿妈，
ขึ้นไส้แบบว่า เหมือนจะเฮือกสุดท้ายแล้วอะ
孩儿有说不完的心里话，就像满天的星星啊，闪耀着你对我爱的光华。我的阿爸，我的阿妈，孩儿有说不完。